น้องบอกว่าหาตี้ชนค่ะซ้อมทีมชนะมารับรางวัลรางวัลอะไร รางวัลจริงๆ
เหมือนมึงเหวออะ
หนูห้าคนโสดหมดปะ
ส่วนหมด
โสดหมดใช่ป่ะถ้าพี่ชนะพี่เลือกมาคนหนึ่งเอาป่ะ
โอเคโอเคโอเคก็ได้
โอเค น้องโลมเนี่ยชุดดำใส่แว่นเนี่ยต้องไปกินข้าวกับพี่โอเคป่ะแล้วมีพี่ต๋องไปด้วย กิดอยากเล่นจริงเหรอฮัลโหลกิดเล่นเปล่า
มาดิพี่
ผู้หญิงล้วนนะเว้ยเขาบอกว่าชนะแล้วจะมีรางวัลให้
อันนี้คืออะไร ก็คือถ้าเกมนี้เราชนะพี่จะได้ไปกินข้าวกับสาวแว่นใช่ไหม
ใช่แล้วเปลี่ยนรองเท้าดีเฮ้ย
กูตาย
เฮ้ยเรียบร้อยเวนอมเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห ปั่นโคตรแรงแต่ได้อยู่
ไอสัตว์เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงตายกันหมดเลยเหรอ ฮัลโหลเปิดไมค์คุยพี่หน่อย
ฮัลโหลค่ะ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้คือหาซีมเอ้ยทุยซีมหาทีมซ้อมเหรอเราจะไปแข่งอะไรรายการอะไรกันหรือเปล่า
อ่าใช่ ไม่ได้ไปที่ซ้อมเล่นๆนี่แหละ
มัน
ซ้อมเล่นๆใช่ไหมโอเคมีห้าคนเลยใช่ไหม
ห้าคนห้าคน
แรงอะไรกันบ้างอะอยากรู้ผู้หญิงอะ
หกสิบดาว
หกสิบดาวสุพีเหมือนกันหมดเลยปะเนี่ย
ไม่ไม่หนูหนูไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หนูแบบขึ้นขึ้นลงลงคอนอยู่
อ๋อคือคือลงลงคอนอยู่ลงแรงนี่คือแบบเล่นด้วยกันตลอดเลยปะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอ
แต่ก็เล่น
เล่นด้วยกันบ้างอาจจะมีเวลาเล่นด้วยกันบ้างอ๋อน้องบอกว่าหาตี้ชนค่ะซ้อมทีมชนะมารับรางวัล
อยู่ รางวัลหัวใจทุกคนในทีมค่ะ
จริง
หัวใจทุกคนในทีมโอ้โหมันเป็นแค่คำพูดหัวใจมันไม่มีอยู่จริงรางวัลอะไร รางวัลจริงๆ เอางี้ไหมหนูห้าคนโสดหมดป่ะ
ส่วนหมด
โสดหมดใช่ป่ะ
ส่วนหมด
ถ้าพี่ชนะพี่เลือกมาคนหนึ่งเอาป่ะ
โหย
<laughs> น้องไมลี่หนูต้องรับผิดชอบนะหนูโพสอย่างเงี้ยพี่เลือกคนหนึ่งเอาเปล่าคนไหนคนไหนคือไมลี่
หนู
หนูใช่ไหมถ้าทีมหนูแพ้พี่สองในสาม น้องโลมเนี่ยชุดดำใส่แว่นเนี่ยต้องไปกินข้าวกับพี่โอเคป่ะแล้วมีพี่ต๋องไปด้วย ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
น้องเพลงน้องเพลง
น้องเพลงใช่ไหมหนูต้องปกป้องกันให้ได้ภารกิจของหนูอะโอเคป่ะ
สอง
น้องถูกลัมเบอร์เป็นส้มปะ
หนูลัมเบอร์เม็ดส้มพี่ไม่รู้หนูเม็ดอะไรแต่ถ้าหนูแพ้พี่น้องเพลงก็ต้องไปกินข้าวกับพี่โอเคไหมข้อตกลงของเรา
น้องเพลงบอกว่าเอฟซีน้อง
โอเคโอเคโอเคก็ได้
โอเค โอเคไหมน้องเพลงโอเคนะ
โอเคก็ได้
โอเคก็ได้มาน้องสาวน้องไหมลี่เป็นกัปตันทีมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาแพ้อย่าลืมนะครับแพ้เกมนี้ น้องเพลง เสร็จพี่
โอเค
ไอ้ตองขำดิตอง
<laughs>
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แพ้เกมนี้ น้องเพลงเสร็จพ่อวีแน่
จะอยู่บนอยู่ล่างพี่เลือก
อยู่ล่างก็ได้
อยู่ล่างโอเค
ล่าง
เป็นที่ถนัดอยู่แล้ว
แป๊บนึงนะทุกคนขอเข้าเกมก่อน
นี่เฮ้ยขยี้แว่นแม่งเลยเขาไม่เข้าเกมอีกเอ้ยกิจอยากเล่นจริงเหรอไอ้เหี้ยถ้ากูพากิจแพ้เดี๋ยวแม่งกูโดนประนามอีกไอ้สัตว์เล่นกับผู้หญิงคือเล่นกับผู้ชายกูพาแพ้ไม่เท่าไหร่อะเล่นกับผู้หญิงกูพาแพ้เนี่ยกูชิบหายอีกไอ้สัตว์กิตงายก็เป็นตีมเมอร์เหมือนกันกิตงายล้างลาจากการแข่งมานานแล้วอย่าไปกลัวดิฮัลโหลกิจเล่นเปล่า
มาดิพี่
ผู้หญิงล้วนนะเว้ยเขาบอกว่าชนะแล้วจะมีรางวัลให้พี่ก็เลยจัดให้ว่ารางวัลก็คือเขาจะเสียสาวแว่นไปกินข้าวอ่ะพี่
อันนี้คืออะไร อ่า ก็คือถ้าเกมนี้เราชนะพี่จะได้ไปกินข้าวกับสาวแว่นใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วช่วงนี้พี่อินสาว
ต้องเอาจริงนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราพลาดไม่ได้เลยนะพี่เขาคือชีวิต
แว่นด้วย ใช่แต่แต่เราแต่เรามีต่องอินเตอร์มันมีห้าคนอ่ะพี่เลือกมาคนเดียวอ่ะ
ไม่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 ผมผมเลือกให้พี่ครับผมผมไม่เลือกแล้วกัน
เลือกหนึ่งคนสิเวอร์ channel เลือกได้ไหม
ผมให้พี่แบบ double เลยผมให้พี่ double เลย
กิจเข้ามาดูโปรไฟล์ก่อนนั่นน่ะอ่ะจิ้มจิ้มดูก่อนจิ้มดูก่อนสาวแว่นคนไหนอ่ะนี่ใช่ไหมที่กูเลือกไว้นะน้องเพลงเนี่ยหนูเพลงใช่ไหมที่พี่เลือกไว้อะตอนแรกพี่ว่าจะซ้อมทีมไปเจอกันแม่งหลับก่อนเออทั้งตี้ตี้พี่
ครับ อ่าเอาเป็นว่าเราชนะก่อนแล้วกันนะพี่เดี๋ยวผมให้พี่
โอ้
double แล้วเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แบนอะไรพี่
เขาเป็นเมนนู่นเมนนี่พี่ว่าจะปล่อยอ่ะพี่ขอแค่อาญาออกไปพอละ
เขาเล่นพวก
ทำไมพี่วีสนใจคนที่ชื่อเพลงเป็นพิเศษเหรอครับ
ช่วงนี้ TikTok อ่ะมันจะมีเพลงหนึ่งเพลง Nasty Girl อะไรสักอย่างแล้วพี่ว่าสาวแว่นนะมันน่ารักดีแล้วพอดีว่าน้องมันใส่แว่นพอดีพี่กำลังอินสาวแว่นเออเดี๋ยวไปจับเมียใส่แว่นอ่ะจบตีน
ชอบคนใส่แว่นนะพี่
แบนนาคอส
พี่วีทำไมไม่ลองใส่แว่นเต้นบ้างอะพี่พอจะหกสิบล้านวิวบ้างเอาเลยไหมเอาสุดเลยไหม
ไม่รู้ เอามาก็ได้มีคนเล่นหลายคน
โอเค
ผมโคตรชอบเลย เชี่ยอีพวกเด็กแม่งเล่นตัวโกงด้วยมึงเอาดีๆนะเว้ยวันเนี้ยกูจะเผด็จศึกน้องเขาเอ้ยไม่ใช่
ผมเล่น off เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ถ้ากิจตายเกินสิบตัวถือว่าน็อกรอบถือว่าเราแพ้เลยครับทำให้ได้
โอ้ยใครมันไปตายเกินสิบวะ
เออทำให้ได้
ผู้หญิงเล่นป่าผู้หญิงเล่นป่าผู้หญิงเล่นป่าต้องเป็น
อ้อยไปก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
แบนเลยพี่ เออแบนเลยแบนเลย
แบนไปก่อนดีกว่าอย่าประมาทด้วยเดี๋ยวกูไม่ได้กินข้าวน้องเขา
อย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตรายโอ้
กูจะล้วงให้แตก ทั้งทีม
แบนดอเปล่าวะ
ลองดู
ดี
เขาแบนมูหลาดกินไงแต่เขาไม่ได้แบนมูหลาดผมครับ
ใช่ครับ
<laughs> พวกแก มันยังไม่บรรลุนิติภาวะฉันจะสั่งสอนแกให้ฉันติดคุกไปเลย
โอ้ย โอ้ยพี่ถ้าอยู่จากโปรไฟล์ก็น่ายี่สิบบวกอะนะ
เขาบอกสิบเก้าพอดี
ยี่สิบบวก
skin นี้น่าจะมองยากอยู่อันติเชี่ยตัวเขาดูดีมากเลยนะไม่ได้ดูแบบ
เฮียเวเลสจริงด้วยสัตว์คนดูไม่จำถูก
ตัวเขาไม่ได้ดูแย่อะไรขนาดนั้นเลยอย่าให้รู้นะว่าให้ผู้ชายเล่นอะ
ไม่ธรรมดานะนี่
กินเก่งที่หายเลยว่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะ
แพงนะนี่
skin เหรอ
เออแพงนะพี่แต่ละตัว
พี่พี่ไปข่มขวัญแล้วพี่ไปตะตะคอกทีนึงแล้วมันตกใจแล้วข้างล่างสถานการณ์เป็นไงน้องเขาตึงปะ เขากล้าแบบกิ้งใส่มึงรัวๆปะ
ไม่ขนาดนั้นครับ น้องเขาไม่ เขาไม่เข้าสุดอ่ะ
รอเลี้ยวเจ็บรอเลี้ยวเลี้ยว
เจ็บพ่อเจ็บเจ็บ
แต่มันก็วาร์ป
อ่ามังกรเล่นได้นะ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เราเล่นไม่
น้องอะไรน้องแพรขวัญ
เฮียกูโดนผู้หญิงดักไอ้สัส เจ็บเลยอ่ะ
ดักดัก L ไว้ดัก L
ช่วยเอาดักแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่เติมเกมเหรอ
เออ
เฮีย ที่เกินไปกับผมเนี่ยเฮ้ยพี่บีตรงนี้ผมว่าเฮ้ยเชียเขาเห็นมาไม่ได้ละ ถ้าจะบอกว่าข้างหลังเก็บสองตัวเฮ้ยเขาเรียกจิบหายแล้ว
กูเหมือนจะตายนะเนี่ยออกมาได้ปะมันมาหมดตองโอ้โหตองตองมาว่ะสัตว์แม่งเล่นตัวโกงเลยนะไอสัตว์ลุย
โอ้โห
เฮ้ย
เขาลงหลุมไปแล้วพี่ ไปเลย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 กูแตกกูแตกกูโดนละกูโดนละ
เฮ้ยบัตรมันนะอ๋อไม่ใช่ เชื่อกูกลับมาฟาร์มแล้ว
ฟาร์มฟาร์ม
ตองกดให้ได้ตองตองให้กดกดให้ได้ตอง
ฟาร์มเลย
ของจริงนะเว้ย เออดีดีตอง
เรากำลังจะโดนตบ ข้างล่างตัวเดียวครับเอาเลยครับ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
อันนี้อยู่ไหนวะเยอะกันพันแปด
ไปหมดไปหมดไปหมดมาหมดมาหมดตองอย่าตายนะ
พี่ผมทำบนแล้วไอ้บนแตกได้เลยเนี่ย
เออบนแตกได้แล้วเนี่ยไปไป
มือสั่นมือสั่นไอ้สัตว์อ่านทางไม่ถูกเจอผู้หญิงเอวผิว
โอ้โหเกือบตายต่อมึงซูมโดนนะตายเลยฮะ
เปล่าวะไอ้มีนี่หว่า
กูต่อให้สวยตายปะ เดี๋ยวไปรับกลางฮะ รอเลี้ยวจะลงรอเลี้ยวจะลง ไอลีกลางรอเลี้ยวลง เฮ้ยไอ้สัส ไอลีแม่งหายตัวไอ้เหี้ยกูตกใจ เห็นมันตีอะแต่ไม่เห็นตัวมันคนดูมึงเห็นมันกูไหม
พี่ถอยก่อนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อะไรก็ได้ถึงมาเลย
กลางสอง
โดนแล้ว
ไปกลางสามเล่นได้ครับกำลังลงไปนะกลางสามลงไป
เฮ้ยลงลงมันลงมันลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
ยังเล่นได้ยังเล่นได้กูกดดันได้ต่อ
จะมาทำไมมีแต่
เหี้ยระวังระวัง เหี้ยดูดได้ดูดได้
มันจะตายพ่อมันจะตายจะตายหมดจะตายหมด
ลงล่างผม
มามันลงมันลงมันลงถอยไอรีมาแน่ไอรีมาแน่ไอรีมาแน่
มาสามตัว
มาหมดมาหมดมาหมด โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเยอะเลยอะเชี่ยเราเลี้ยว double กิดไปเลยน้อง
ได้เลยครับพี่ชาย
ไอ้สัตว์ไม่น่าเก็บ stack กับผู้หญิงเลยอันนี้ผมแบบประมาทจัดเลย ไอ้ผู้หญิงบุกแล้วไอ้สัตว์
ดึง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 วันไหน ดึง ดึงวันไหนอะ ตรงนี้แล้วกัน
ได้
เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้ว
เราเรียกได้เราเรียกได้
เราเรียก purify ปะ
เฮ้ยเขา reset พี่
สัตว์สแต็กกูหายเชี่ยกูโดนโคตรแรงเลย กูไปก่อนนะกูเจ็บ
มีจะล่างนะพี่
ผมว่าถอยก่อนทำทำเลนก่อนทำเลนก่อน
ลุมล่างได้นะพี่ตรงกลางอะปล่อยเกียร์คนเดียวแล้วมาฆ่าล่างได้นะเขาไม่น่าเลือกทันอะ
ได้นะ ได้เดี๋ยวพี่ไปล่าง
ป่ะป่ะ เอาสุดเอาสุด
หนึ่งดึงหนึ่งศพ ที่บ้านพี่ที่บ้าน
โดนโดน โดนโดนตายตาย ตายพ่อ ตายสอง
เราเร็วเราเร็วเราเร็ว
เฮ้ยเฮียเสือกดึงโดนสวยครับ
อันนี้เธอมีความกลัวนะเธอมีความสั่นกลัวในหัวใจนะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาที
กูเล่นอันนี้เลยดีกว่า
จะรีบอันตีหนีเลยนะ
จะดึงหน้าป้อมกันเพราะว่ามีคลิปม่วง โอ้โหคอนติ
โดนโดน
ไวเลยว่ะเขารีเซ็ต
เฮียเกือบตายเปลี่ยนรองเท้าดีเฮ้ย
กูตายตายได้
เฮ้ยเรียบร้อยเวนอมเฮ้ยไอเวเนสมันใจมันเอาอยู่ระวังระวัง
เออข้างบนมีเวเลสไม่นะ
มึงซูมให้มันโดนๆที่ยิงดิมึงซูมไกลยังวะ
ไอพี่ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเราเรียวรับ
เออ
ไปไป
ยับนะอย่างเงี้ย
ไปไป ไปพ่อสับสับเลยสับก่อน สับก่อนพ่อ มันเจ็บอยู่พ่อเจ็บอยู่
เฮ้ยได้ถ้าได้อีกสับหนึ่งพี่วีได้เลย อีกสับหนึ่งอีกหนึ่งกระสุนหนึ่ง
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิร้อยห้าสิบห้ายี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างหก
สับโป้ง
แตก
เฮ้ย
ตายตายตายพ่อตายตาย
โหพี่โคตรดีเลยเลย
สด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 จะตายจะตายเอ้ยสองสองมันอันติไปแล้วไม่มีสองวิ่งไปเลยกด
เฮ้ยพี่ตองพี่ตองหนึ่งซูมหนึ่งซูม พี่ตอง
flicker ไปยิงแม่งเลย
ยิง ซูมเลยใหม่พี่อะพี่
flick จริงเหรอไอ้เหี้ยกูพูดเล่นไอ้ควาย
เอ้าก็ฟิกจริงก็ก็บอกว่าฟิก <laughs> ผมก็ฟิกจริง
เหี้ยโคตรตึง
โอ้โหฟิกแล้วก็จะซูมเนาะ
ใช้ได้ใช้ได้พี่ตองโอเคอยู่พี่แม่นอยู่แต่เมื่อกี้ ใช้ได้เลยดาร์กไหมครับหรือเปิดรอให้
ออกสเปียร์
เฮ้ยได้นะ เขาล้างแล้วเขาล้างแล้ว
ได้จริงครับเปล่าได้จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาได้จริงครับ
เอ๊
เฮ้ย
เปล่า
ใจแม่งได้ว่ะ
เฮ้ย
ได้จริงครับเปล่า
ใจแม่งได้ว่ะ
ได้กลางได้กลางพี่ได้กลางละ
ใจแม่งได้
เฮ้ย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 
โอ้โห
อืม
ปั่นโคตรแรงแต่ได้อยู่
ไอสัตว์เอ
เหี้ยแรงเอ้า
้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงตายกันหมดเลยเหรอ
ไม่
ผมได้ลุยมาพี่
เฮ้ยไม่ ใหม่ลี่ใจยังได้ว่ะ
เฮียเวเลส
ไอ้เหี้ยแล้วเขาเปิด
ใจแม่งได้ว่ะเวเลสอะ
จะไม่ตายเหรอ
ดากูไม่ได้เด็กแล้ว
พี่ผมว่าพี่สับลาดได้พี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียดายว่ะกูน่าจะเอาเวเลสลง
เอ้ยเอา
พี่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 ไปเร็วพี่พี่รีบไปไปเลยตายแล้วพี่
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็วพี่ฟอง
เร็วเร็ว เร็วเร็วพ่อ
ไม่ตายสัตว์ไวเลสอย่างแรงเลยเหี้ย โอเคมันเรียกมันเรียกกลางนะระวังระวังเด้อ เมื่อเมื่อกัน
โดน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 อยู่โดนโดนอยู่
อย่าบวกจ้า
เออเออพี่สับไอเคลียร์
ไม่อยู่ข้างบนเขาดูเขาล้างแล้วเขาล้างแล้ว
เวเลสตาย
ตายพ่อ
ครับได้ฟาร์มได้
อุ้ยสัตว์
เออจะรับศาสตร์
ไม่แรงเลยว่ะแรงจริงเหรอวะเลือดลุยไม่ขยับเลย
สะท้อนไอ้นั่นพี่สะท้อนชีวิตลอส
ไอ้เหี้ยเลือดแม่งไม่ขยับเลยสัตว์
เฮีย
หนึ่งนัด
พี่ต๋อง
พี่ต๋องพี่ต๋องออกพี่ต๋องพี่ต๋อง
ถอย
ออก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 เกมหน้าเขาจะหายตื่นเต้นแล้วนะเว้ย
ไงพี่ เก้าร้อยพันหกพันเจ็ด
เราจะลำบากนะใช้ไม่ใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องไอ้นี่กลางกลางกลาง
กดแล้วยิงแล้ว ยิงธรรมดา สวัสดีครับน้องอุ้ย โอ้โห เป็นไปได้ไงวะนะ
พี่ล้มพี่พี่ล้มพี่พี่ล้ม
ตายตาย
เฮีย
เอาลูกอีให้ได้พ่อนี่แหละสวยแค่นี้แหละ
เยสแค่นี้ว่ะตึงๆ
ได้
วัดหอดพี่ต๋องกู
ได้ลูกอี
สู้ไอลิไม่ได้แล้วอ่ะเชี่ย
ไวเลตไวเลตไอ้เหี้ยโดนไวเลตเบาไปว่ะ
มันโหดจังอ่ะ
มูลา
เฮ้ยพ่อไม่ไม่เจ็บได้ไงไม่ตายได้ไง
สวยสวยเออเออใจเย็นอย่าโลกไอ้หนู อย่าโลกนั่นแม่ของมึง
<laughs> ไม่ได้ลกแต่มันไม่ตาย
ไม่มีไม่มีเอา dark ไหมหรือว่ายังไม่ได้
ว่าเขามีตัวอยู่หลังเลสอ่ะผมว่า
เปิดได้ยังวะหรือยัง
กลับแล้ว สองตัวต้องเปิดแล้วแหละพ่อต้องเอาแล้ว
รี
ไม่ถ้ามึงพูดเนี่ยกูจะไม่เปิดแล้วนะ
ต้องเอาแล้ว
รอ
เอา
เฮ้ยไม่ดีอ่ะกูเจ็บกูเจ็บเออ
รอรอแก๊สก่อนได้นะเอาจริงๆรอแก๊สก่อนได้นะพี่
โอเคโอเคงั้นก็
สี่วิ
ให้
ไม่เอา
ผมรีเลย
ต่องพูดอะบันไลแล้วไม่เอาสองนั่น
โดนไอ้ลูก
เฮ้ยเอาเลยพี่
ไอ้เหี้ยแล้วเสือกแม่นไอ้สัตว์เอ้ย นะ
ได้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 ลุยแล้ว
ควรควรได้ควรได้ควรได้มากๆ
พ่ออย่างนี้สวย
มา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 ตึงนะน้องๆเล่นกันดีมากเลย
อุ้ยไอ้เชี่ยไอรีหายตัวได้ไอรีหายตัว
โดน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 
ใช่ไหมกูบอกแล้ว
ได้ ไอรีหายตัวได้
โดนโดนโดน
ไอ้ลี่มันหายตัวได้
โอ้ยพ่อพ่อมันเจ็บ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 เจ็บมากเลยมันเจ็บหลายตัว
ไปเจ็บลูกบอกพ่อระวังเข้าหลังนะ
ไอ้บนบนมีคีบบนมีคีบบนมีคีบพี่สอง
ครับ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  ผมตีผมตีบนอยู่ผมตีบน
อย่าโลกไอ้เด็กเหี้ย
ไอรีหายตัว จะโกงจัดเลย
กินที่อะไรจำไว้เลยไอ้ลี่เนี่ย ไอ้นั่นตาย เสร็จกูโอ้โหดูเวลเล่นโคตรสวยช็อตนี้
แรงมากแรงมากแรงมาก
ไม่ได้เลยตรงนี้มันปั่น
สวยสวยดูดูดได้ไวเลต
ล้มล้มล้ม
โดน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 พ่อตุยตุยตุย ตุย ตุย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 มีเกิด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 อย่างนั้นเหรอไอ้หนุ่ม
นี่เกิดอย่างนั้นเหรอไอ้หนูมั่วเลยพี่ช็อต
ตายสิ
โอ้ยเหี้ย
นี้ฝากเลนด้วย
โดนโดนโดน
โคตรแรงเลยสัตว์
ไหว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 
กูตายนะกูตายนะกูตายนะ
ยิงให้ผมยิงให้ลูอี้
ไหวยิงไปพี่ไหวไหวไหวยิงไปเลยยิงไปเลยไหวแล้วไหวอยู่แล้ว
ลูอี้ไปไหน ไปไหน
โป้ง
เฮ้
ลูอี้ไปไหน ไปไหนลูอี้
ย ยิงป้อมไปเลยยิงป้อมอย่าไปปานี่เออเอามาก่อนหนึ่งวินอ่า
ขอขอขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งเม็ดแบบเนียน
โดนไปก่อนนะจ๊ะสาวแว่น เล่นดีกันมากเลยเล่นดีมากๆอ่ะผู้หญิงสู้แบบกับผมที่เป็นแบบอดีต pro player ได้ขนาดเนี้ยตึงนะถือว่าเขาแบบ
เขาจึงหาทีมซ้อมไงพี่เขาบอกว่าแรงอะมันธรรมดาเกินไป
เออ เอาจริงๆถ้าพวกผู้ชายนะที่เจอที่เห็นโพสต์เนี้ยแล้วแบบ rank con ต้นๆหรือ con กลางๆแบบที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วจะเก่งกว่าผู้หญิงอ่ะไปท้ามีโดนตบเอาปะ มึงเชื่อกูไหมไปทะลึ่งท้าผู้หญิงแบบมีโดนตบนะ เผลอๆเกมเนี้ยเราอาจจะแพ้ก็ได้เรามาดูกัน